โอ้มืดตื้อๆทำไมมันมืดตื้อๆมืดตื้อๆทำไมมันมืดไปหมด มืดตื้อๆทำไมมันมืดตื้อ
ชิคาโก้สนุกไหม
สนุกมาก
วิ่งมาราธอนสนุกไหม
สนุกมาก
ทำไมเสียงอ่อย
สนุกมากจริง
สุดยอดครับปรบมือให้เป้ครับ มาราธอนแรกกับเวลา อ่อนไปสนามบิน เสื้อคู่โดยไม่ได้นัดหมาย เท้าพี่สุ่มด้วย สวัสดีครับผู้ประสบภัย
ๆ ดีเลย
ตอนนี้ flight delay ไปแล้วสองรอบ
สองรอบ ไม่เราไปรับที่ไหน
ถึงแล้วครับ ชิคาโกเป็นไงบ้างครับ
ง่วงแล้วครับ หิวนั่นด้วยครับ
หลับมาตลอด flight บอกง่วงอีกแล้วนี่รอคิม รอคิมมารับ คิมเป็นคนไทยที่อยู่ชิคาโก รอคิมมารับ
คนใจดี
เป็นคนใจดีที่สุด <laughs> ต้องขอบคุณคิมไว้ณที่นี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ ชิคาโก้
ชิคาโกเลยจ้า โอเค สันคิมมารับไปวิ่งครับตอนเช้า โอ้โห ชิลมาก อากาศยังดี เริ่มมีแดด
Welcome to Chicago ครับ
<laughs> วันนี้วิ่งเป็นไงบ้างครับ
ถือว่า
มาราธอน pace สิบห้าโลป่ะครับ
ดีครับ สิบห้า โล ก็ชิลก็ถือว่า วันงานก็น่าจะสนุกมาก
คิมตั้งเป้าไว้เท่าไหร่
อ่า ปีนี้หวังไว้ประมาณ สามสองศูนย์ ครับ
สามสองศูนย์ สามสองศูนย์
ก็ sub สามสองศูนย์
ก็ต้องวิ่งสี่สี่ห้ายาว
ประมาณนั้น พูดถึงสนามชิคาโกเทียบกับ major แล้วกันนะครับ
อืม
สนาม major ต่างๆก็ถือว่าแฟลตอยู่ ไม่ได้มีเนินเยอะ
อืม อืม
จะมีแค่บาง สองสาม สะพานที่เราจะผ่าน นอกนั้นก็จะแบบ
อืม
ชิลๆสบายๆ ถ้าปีไหนอากาศดีหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ
อืม
อ่า ก็ถือว่าเป็นสนามหนึ่งที่น่ามาวิ่ง
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เราน่าจะเจอแก๊งพิธีนะครับ พิธี
ก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มคนที่คนไทยที่วิ่งชิคาโกตอนแรกกลุ่มเล็กๆครับ
อยาก
แล้วก็รู้จักกันเรื่อยๆ
อืม
ก็เกาะกลุ่มกันมา น่าจะเข้าสำหรับพิธีเขาน่าจะวิ่งมาต้องมีสิบปีขึ้น
อืม
เรามาดูกันว่า อยู่อเมริกาสามวัน จะเปลี่ยนจาก S เป็น M ไหม ได้ไหมหรือว่าดูเล็กไป
คิดว่าไง
ได้แหละ
นี่ตื่นเต้นยัง เฮ้ย bib ปีนี้สวยนะทำเป็นเล่นนี่
เพราะเราสวย
อยู่หน้าเกตแล้ว เฮ้ย ทำไมนิ่งอ่ะ
หน้าแข็ง หนาวหน้าแข็ง นี่ต้องเจอกันสี่สิบสามยี่สิบเอ็ดสามสิบ
ไปส่งเป้กันครับ
เราจะเข้าแล้วนะคะ
ครับ ไป บ๊ายบาย ยากไหมมาราธอนสรุปไปวิ่งมาแล้ว
ไม่ยาก
วิ่งมาราธอนเป็นไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิวิ่งมาราธอนตั้งแต่โลแรกไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยดิตั้งแต่วันวันแข่งอ่ะเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้น
เริ่มปล่อยตัวบล็อกอะไรบล็อก
คือ เข้าไป
อยู่บล็อกไหน
บอกอะไรอ่ะ J
เจ
J
เป็นเวฟสอง
ใช่ อันสุดท้ายของเว็บสองว่าตอนที่สมัครไปเขาให้กรอกใช่ไหม
อืม
แล้วเราไม่เคย ไม่เคยวิ่งมาราธอนมาก่อน เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะจบห้าชั่วโมง เหมือนห้าชั่วโมงกว่าจำไม่ได้แล้วว่ากรอกไปเท่าไหร่อ่ะ
อืมอืมอืม
เขาก็เลยให้ให้ไปอยู่เวฟสามเลย
อ่าตัว G ใช่ป่ะเอ้ยตัว
จำได้ไหม
N
สุดท้ายคือจำได้ว่าสุดท้ายเลยแล้วก็เลยสุดท้ายก็เลยต้องแบบพอเขามีเมลมาแล้วเราสามารถยื่นไปได้ว่าเราจะขอเปลี่ยนคอรัล
N จำได้ว่า N สุดท้าย ขออีเมล อืม
ก็เลยใช้เอ่อเวลาของบุรีรัมย์ที่เป็นฮาล์ฟแรกเมื่อต้นต้นปี
เวลาของฮาร์ปเออ อืม
ยื่นไปก็เลยได้เลื่อนเหยียบขึ้นมานิดหนึ่ง
อืม ก็
ก็ก่อนออกเจอคนฉี่อยู่ข้างถนนนะ
เล่าให้แต่ละเรื่องให้มันดี
<laughs> แต่ว่าบรรยากาศมันดีมากทุกคนดูฮึกเหิมแล้วก็เราก็เลยแบบเหมือนตั้งใจไงก็ก็ออกอ่ะก็เดินตามเขาไปอ่ะแล้วก็คือพอสตาร์ทอ่ะข้ามเส้นสตาร์ทก็คือเริ่มวิ่งเลยแต่ว่าอ่านมาก่อนไงที่เขาบอกว่าประมาณห้าโลแรกหรือห้าไมล์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ เออ
ไม่ต้องดู
ห้าโลแรกห้าโลแรกไม่ต้องดูจี
ไม่ต้องดูเพจอ่ะ
พี เอส เพราะว่ามันเพี้ยน
ใช่เพราะว่ามันยังไงมันก็เพี้ยนแต่ว่าอ้ามาตั้งไว้ให้ก่อนว่า
อืม
ว่าตอนนั้นที่เราตั้งที่นาฬิกาจำได้ไหมว่าว่าห้ามเพจต่ำกว่านี้
จำได้ อ่า
หรือว่าห้ามสูงกว่านี้
อ่าเออแล้วก็เจอเขาจุดแรกใช่ไหมแต่ตอนตอนจุดแรกเจอก็ยังดูวิ่ง happy สดใสอยู่เลย
สี่โลเอง
แต่ไม่แต่ตอนสี่โลมันมีคน ดี เอ็น เอฟ แล้วอ่ะมันมีแบบ
สี่โลถ้าไม่สดใสไม่ไปต่อแล้วนะ
ไม่เออแล้วก็ถัดไปก็แต่ตอนนั้นบรรยากาศตอนเชียร์ก็สนุกครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่เป็นคนไปเชียร์เหมือนกัน
ใช่ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นกลัวไปเชียร์ไม่ทันพอนัดกันไว้ห้าจุดใช่ป่ะนัดกันไว้ห้าจุดแล้วคือวางแผนแม่งวางแผนเหนื่อยกว่าตอนวิ่งอีก
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ไม่เหนื่อย
เพราะว่าที่แผนไว้อะคือไปหาสี่สิบสาม
เออยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมแล้วก็ใกล้จบ
สามสิบกว่ากว่า
เออสามสิบกว่า
แล้วก็ตอนแล้วก็ใกล้จบ
แล้วก็ก่อนเข้าเส้นชัย
ใช่ห้าจุด
ใช่ห้าจุด
เออห้าจุดเนี้ยก็คือจะเลาะตามเลาะตามแนวรถไฟฟ้าไปและอีกยากอีกอย่างหนึ่งที่มันยากก็คือฝั่งเพราะเรารู้แต่ก่อนอ่ะเขาอะวิ่งใช่ไหมเวลาที่เราไปเชียร์ก็จะรู้ก็จะยากเว้ยเพราะว่าเราไม่เราไม่เคยนัดกันก่อนว่าอยู่ขวาหรือซ้าย
อืม ไม่แน่กันว่าจะอยู่ซ้ายหรือขวาใช่
ใช่คือเราแบบตอนตอนเขาวิ่งอ่ะมันก็จะเข้าใจเว้ยว่าแบบคนวิ่งอ่ะมันไม่ควรมาเสียสมาธิกับเรื่องเรื่องแบบนี้คือคุณคุณมีหน้าที่วิ่งคุณก็วิ่งไปแต่ว่าเออรอบนี้ก็เลยแบบคิดว่าแบบเออคุณต้องนัดว่ะสุดท้ายก็ครบห้าจุดได้เจอกันหมดทุกจุดนะครับครบก็ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาครบทุกส่วน
แล้วก็เขาเขาเขาตั้งใจเอากล้องไปถ่ายรูปด้วยนะแต่ว่าไม่โฟกัสเป้
<laughs> ไม่เออมัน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 โลกจัดอ่ะ <laughs> คือไม่เคยเป็นอ่ะกองเชียร์แบบเฮ้ยถ่ายกล้องไหนเว้ยแบบถ่ายอะไรไม่รู้แม่งงง
รูปที่ได้ก็คือ อ๋อเขาได้รูปมาค่ะแต่ว่าได้รูปเป้แบบเบอร์เบอร์
เห็นขาเห็น เห็นอะไรไม่รู้เออมันยากมันยากก็วิ่งไปจนถึงฮาฟก็ยังดูดูตามเป้ก็
เป็นไงทรงทรงทรงยังดีอยู่ไหม
ดียังดียังดีอยู่ช่วงช่วง
ภูมิใจในในลูกศิษย์ไหมคะ
ภูมิใจครับสิบโลแรกแม่ง predict ออกมาว่าเป้เนี่ยจะวิ่งประมาณสี่ชั่วโมงห้านาทีเว้ย
ช็อกไหม
ตอนนั้นช็อกคิดว่าแบบเชี่ย
เตรียมด่าแล้วจ้ะ
ไม่คือไม่ได้เตรียมด่าคือพูดจริงๆว่าในใจไม่คิดจะด่าแต่คิดว่าแบบมันจะเศร้าป่าวะถ้าเกิดมันพังตอนหลังตอนนั้นคือกลัวกลัวความรู้สึกมากกว่าว่าเดี๋ยวแบบเอ้ย
มันต้องรันแน่เลย
มันเร็วเกินไปเออมันเร็วเกินจะทำยังไงดีวะเลย
ไม่เลยที่ enjoy อย่างหนึ่งคือแบบว่าแต่ละคนที่มาเชียร์บางกลุ่มอะเขาจะมีแบบเหมือนของมาแจกอะ
อืมตอนเขาไปเขาเขาไม่เห็น
อยากอยากอยากจะหยิบหลายอย่างมากเลยแต่ว่าเราต้องวิ่งอะจะงกไม่ได้อะ
พอช่วงหลังๆเหมือนตอน
มีกาแฟ
เอออย่างปีเขาไปมีคนทำบาร์บีคิวกินหน้าบ้านเอาลูกเอาหลานมาเชียร์กัน
เออ มีกาแฟมีแบบมีเบียร์แหละเห็นว่ามีเบียร์
อืมอืม
อืมแบบขนมอะมีแต่กาแฟยังงงว่าแบบ
เออ
มันจะกระดกไงวะมันดูร้อนแล้วมันเป็นกาแฟร้อนนะคิดว่ามันเป็นแบบเป็นแก้วเล็กๆมา
เออ เต็นท์มีครับ
แล้วเหมือนแบบพวกองค์กรกุศล
เออองค์กรการกุศลใช่ เขาก็มาเชียร์
ที่มากันใช่
ก็สนุกดีเนาะ เป็นกองเชียร์ก็สนุกปีนี้เป็นแบบไล่ตามเชียร์ก็แบบเออก็มันดีอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยดี
เหนื่อยแต่ว่ามันก็สนุกดีอ่ะมันก็เออมันก็สนุกไปอีกแบบนะแล้วก็เหมือนแบบ พอมันอยู่ในบรรยากาศกองเชียร์บรรยากาศกองเชียร์มันก็น่ารักนะมีคนนึงเหมือนมาถามเขาว่าแบบคือโทรศัพท์ของของผู้ชายพ่อหนุ่มคนนั้นนะเขาแบตหมดแล้วเขามาตามเชียร์เพื่อนแต่ว่าเขาไม่รู้แล้วเพื่อนอยู่ไหนเขาก็หันมาคุยบอกว่าคุณโหลดแอปไว้ไหมบอกเออฉันโหลดไว้บอกว่าขอ
อืม
tag เพื่อนหน่อยได้ไหมบอกได้เอาสิเอาสิอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบเป็นไว้มันดีอ่ะเออแล้วบางคนเอาหมามาด้วย แล้วหมาก็เล่นกับคน
อืม ใช่
น่ารักดีเออไว้กองเชียร์ก็สนุกแล้วคนมันก็ enjoy นะนักวิ่งก็เยอะ เยอะมากแล้วนักวิ่งเขาก็ enjoy มากนะ
ทุกคนดูแบบสนุก
ทุกคนแบบอืมมันไม่เป็นบรรยากาศแบบทุกคนมาวิ่ง
หน้าตั้งอ่ะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้าตั้งอ่ะเออเออ แบบคน enjoy มากเห็นคนที่มันแบบหลากหลายแต่งตัวแฟนซีแต่งอะไรนู่นนี่แบบมันเยอะเนาะ
อืมสนุกจริง
แล้วช่วงโลไหนคิดว่ายาก ยากสุดก็คือช่วงปลายๆใช่ไหม
ใช่
แล้วก่อนเข้าเส้นชัยเป็นไงมั่ง
คือมันเหมือนแบบเราเหนื่อยละ โหยดีใจมากเห็นซุ้ม คือมันแบบอีกนิดเดียวจะจะจบแล้ว
อืม
ดีใจ เพราะว่าแบบแบบหมายถึงว่าช่วงสี่สิบกว่ามันก็คือเหนื่อยแล้วแหละมันมัน มันเหนื่อยแล้วมันมันใกล้แล้วมันใกล้หมดแล้วก็แบบก็วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆ
อืม
คือจะบอกว่า ทุกจุดแรกๆอะตอนที่รับน้ำอะคือรับน้ำเข้าไปรับน้ำแต่ไม่หยุด
อืม
ก็คือบีบบีบแก้วกินเนาะ
อืมอืม
แทบจะไม่หยุดเลยแต่ว่าช่วงสี่สิบกว่านั่นแหละรับน้ำแบบเดินเข้าไปรับน้ำคือแบบเหมือนก็คือรับแล้วก็คือหยุดเดินกินอะ
เอาเดินเหรอ อ่าอ่าอ่า
ไม่ไม่ได้วิ่งแบบเหมือนทุกครั้งเออแค่นั้นแหละอะไรเงี้ยแล้วก็
ไม่อ่าอ่าอ่า กำลังจะถามว่าแบบมีเดินบ้างไหมรอบเนี้ย
ก็นั่นแหละเดินแค่รับน้ำนั่นแหละแล้วกินแป๊บเดียวไม่มีเดิน
อ๋อแต่ในแต่ในเลสไม่เดินโอ้โหสุดยอดครับลูกศิษย์ <laughs> เออเออไม่มีเดินเลย
ไม่มี คือตั้งคิดไว้แล้วว่าไม่เดิน
อืม
ไม่ว่าจะยังไงก็ห้ามเดินเพราะรู้สึกว่าการเดินการจะกลับมามันมันยาก
ยากใช่ใช่อันนี้ก็เป็นพี่จรัญนะเคยบอกไว้ว่าแบบอยู่ในเลสอย่าอย่าเดินคือถ้าเหนื่อยอะก็
ก็ผ่อน
ใช่ก็ผ่อนหรือว่าวิ่งเหยาะแหยะไปอย่างเงี้ยเพื่อให้รอบขามันแบบมันยังมันยังไปอยู่คือถ้าเดินแล้วกลับมาวิ่งอ่ะมันยากจริงแหละเออ
อืม
กว่ามันจะแบบตั้งสติได้แล้วกลับมาวิ่งนะ
ใช่ก็เลยตั้งมั่นว่ายังไงไม่ว่ายังไงก็คือจะไม่ไม่เดินจะพยายามไม่เดินก็ไม่เดิน
อืม แล้วมีอะไรประทับใจอีกในมาราธอนแรกครั้งนี้
คือ เนื่องจากว่าพอมันเป็น first marathon เราใช่ไหม แล้วก็เหมือนแบบทุกคนพอรู้อ่ะ เขาก็แบบ cheer up เราอะว่าแบบเฮ้ยมันแบบ
อ่า
first marathon นะอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่เอ็กโปนะ
ใช่ พอเขารู้อย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนเชียร์ Please cheer me for my first marathon. แล้วทุกคนคือแบบเขาก็จะอวยพรเราเนอะว่าแบบ
ใช่
ขอให้ได้อย่างสิ่งที่เราคิดไว้
ใช่ คนที่ไม่เคยไปมาราธอนเลยอย่างเงี้ยคิดว่า จะแนะนำเขายังไงในฐานะที่แบบเพิ่งไปมาราธอนครั้งแรกมาคนที่แบบเฮ้ยกังวลว่า จะทำยังไงจะเริ่มยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มซ้อม
เนอะ
<laughs> คือ คือทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความตั้งใจซ้อมของเรา
ใช่
แล้วก็เอาเหรียญมาโชว์ทุกคนตอนสุดท้าย มันคือความภาคภูมิใจ
เออภูมิใจไหมตอนได้เหรียญ
ภูมิใจ ว่าเราทำได้แล้ว
สุดยอดครับปรบมือให้เป้ครับ มาราธอนแรกกับเวลา
สี่ชั่วโมง สิบเอ็ดนาที
โอ้โห
รอบหน้าเอา สี่ชั่วโมง สิบนาที
เออประมาณนี้แหละเอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆเป็นสี่สี่ชั่วโมงสิบนาทีห้าสิบวิก็ยังได้
เราก็จะได้ New พีบี แล้วนะ
พี บี ก็ถือว่าเป็น พีบี
เออ
อยู่ดี
ใช่
เออสู้ๆ
จะพักก่อนวิ่งมาราธอน สี่จุดหนึ่งหนึ่งค่ะ